สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงงานทำบุญเมื่อวานที่บ้านลุงพลครับซึ่งเราก็ทราบดีว่าที่บ้านลุงพลเนี่ยเมื่อวานคนเยอะมากๆนะครับโอ้โหเรียกว่าร้านค้าก็ขายดีพ่อค้าแม่ค้าก็เรียกว่ายิ้มแก้มปริเลยทีเดียวนะครับคนก็มาเยี่ยมกันเยอะนะครับแล้วก็ได้บุญได้อะไรกันไปทั่วหน้าเลยนะครับนอกจากจะบ้านลุงพลนะครับร้านค้าของคุณแม่น้องชมพู่ก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับมันก็มีกรณีหนึ่งที่เขาพูดกันนะครับก็คือเรื่องของรถทัวร์คันนี้นะครับ คันนี้เลยครับผม เขาก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี ของคุณแม่น้องชมพู่นะครับบ้างก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี ลุงพลหรือเปล่าหรือบ้างก็บอกว่าเอ๊ะเขาต้องการมาเที่ยวหรือเปล่าเขาก็เลยแวะทั้งสองที่อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าทางฝั่งน้าแตนะครับเขาก็ได้อัพลงในช่องของเขานะครับแล้วก็บอกว่า เอฟ ซี ของคุณแม่เนี่ยมากันทั้งรถทัวร์เลยทีเดียวก็คือเอาทัวร์มาลงแล้วก็พอลงแล้วครับก็มาซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็มีถ่ายรูปกับคุณแม่น้องชมพู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ทาง เอฟ ซี ของคุณแม่ก็เรียกว่าน่าละลื่นกันทีเดียวนะครับแล้วก็มาเยาะเย้ยทางฝั่ง เอฟ ซี ลุงพลประมาณนี้ครับผมสรุปนะครับเขาก็น้าแตเขาก็บอกเขาก็มองว่าเป็น เอฟ ซี ของคุณแม่น้องชมพู่นะครับ แต่ว่าหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะครับก็มีผู้ใช้ YouTube ท่านหนึ่งเขาก็ได้มาชี้แจงนะครับว่าจริงๆรถทัวร์คันนี้เป็นของเขานะครับแต่วันที่ไปบ้านลุงพลเนี่ยเขาเผอิญติดธุระนะครับก็เลยไม่ได้ไป นี่ก็เป็นคำชี้แจงของผู้ใช้ YouTube ท่านหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะรถทัวร์ที่ไปจากระยองเมื่อวานดิฉันเป็นคนเหมาไปเองแต่ตัวดิฉันเองเกิดแพ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่เลยไปไม่ได้ปล่อยให้รถทัวร์ไปกันเองแท้จริงดิฉันคือ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแต่ตัวดิฉันไปไม่ได้ไป เขาก็เลยไปกันเขาก็เลยเข้าใจผิดกันนะครับ แล้วก็ไปเข้าบ้านลุงพลป้าแต๋นที่หลังทุกอย่างเป็นเช่นนี้ค่ะขอย้ำนะคะรถทัวร์ที่ไปจากระยองทะเบียนสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสำเริงบำรุงกิจเป็นรถทัวร์ของดิฉันเองจึงแจ้งมาเพื่อทราบคือ เอฟ ซี ลุงพลค่ะ เลขอาจจะผิดไปตัวหนึ่งครับตกไปตัวหนึ่งจริงมันต้องสามศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ว่าคนนี้เขาก็บอกว่าเป็นตัวเขาเองเขาที่เป็น เอฟ ซี แต่เผอิญวันนั้นนะครับเขาไม่สบายนะครับ ทางรถทัวร์ก็เลยแวะผิดบ้านประมาณนี้ครับผม นี่ก็เป็นรถทัวร์คันดังกล่าวนะครับจะสังเกตว่าทะเบียนสามศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ เนี่ย ก็ตามที่ผู้ใช้ YouTube ท่านดังกล่าวบอกนะครับแต่ว่าอาจจะตกเลขไปตัวหนึ่ง ก็มีผู้ใช้ YouTube นะครับมาคอมเมนต์ตอบกลับกันนะครับว่าขอบคุณที่อธิบายค่ะ เอฟ ซี ลุงป้าเช่นกันสุดยอดค่ะเจ๊ก็คิดอยู่แล้วว่า <laughs> ต้องโพสต์ว่า เอฟ ซี แม่มานะครับ ก็เป็นน้าแตนะครับที่โพสต์ว่าเป็น เอฟ ซี ของแม่เหมารถทัวร์มา น่ารักมากค่ะขอบคุณที่อธิบายนะคะอืม ก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับก็กลายเป็นว่า เอฟ ซี ของคุณแม่น้องชมพู่นะครับแล้วก็น้าแตแล้วก็คุณแม่น้องชมพู่ก็ <laughs> หน้าแตกนิดนึงครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไรนะครับเพราะว่ายังไงซะเขาก็แวะมาที่บ้านนะครับมาซื้อของก็ได้ของฝากกันไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ